นี่นะครับผลงานของในแปลงเรานะครับ ไม่กำจัดหนวดปลาดุกหรือหญ้าไข่เขียดบางพื้นที่เขาเรียกนะครับ จะทำให้อะไรเกิดขึ้นก็คือ ให้หนวดปลาดุกเนี่ยกดข้าวลงไปเห็นไหมครับทำให้การเจริญเติบโต ในบริเวณที่มีหนวดปลาดุกหญ้าหนวดปลาดุกเยอะๆเนี่ยจะทำให้ข้าวมัน เตี้ยนะครับ หรือแคะแกรนในบริเวณตรงนั้นนะครับดูตรงนี้เห็นไหมฮะ นะครับเพราะ หญ้าหนวดปลาดุกนะครับ แย่งกินปุ๋ยหรือธาตุอาหารในบริเวณต้นข้าวต้นนั้นนะครับ ทำให้ผลผลิตอาจจะลดน้อยถอยลงนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ แนะนำในการ ป้องกันและกำจัดวัชพืชก็คือนะครับ แนะนำไม่ให้มัน ใหญ่หรือมันโตหรือมันออกดอกขนาดนี้เนาะ นะครับ ควบคุมและป้องกัน กำจัดวัชพืชตั้งแต่ช่วงอายุ คุมเลนไปเลยก็ได้นะครับ คุมเลนหรือคุมค่าช่วงอายุ 7-15 วัน หรือช่วงสุดท้ายก่อนที่จะ หญ้ามันออกดอกก็คือช่วง 20-45 วันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเห็นไหมฮะ อันนี้ก็ตัดไปส่วนหนึ่งแล้วนะ <laughs> เกษตรกรบอกว่าตรงนี้เยอะเยอะมาก <laughs> ก็น่าจะตัดไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับ แปลงนาไข่นะครับที่มีหญ้าหนวดปลาดุก หรือหญ้ารัดเขียดไข่เขียดนะครับ เห็นไหมฮะ ทำให้มันกดทับข้าวทำให้อาจจะทำให้ข้าวในบริเวณนี้ผลผลิตเสียหายไปนะครับ ดูบริเวณโดยรอบเห็นไหมครับ ไม่มีหนวดปลาดุกเลย นะครับ ไม่มีหนวดปลาดุกเลย จะไม่มีปัญหาตรงนี้ ตรงนี้อาจจะ มีปัญหาในจุดเดียวตรงนี้นะครับ โอเคครับ